เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ของกองบังคับการปราบปรามนะครับ กองกำกับการหกนะครับ ได้นำหมายจับนะครับ
นี่เป็นไม้จับใช่ไหม
ครับ ของศาลศาลจังหวัดกระบี่นะครับ ที่ หนึ่งห้าเจ็ดทับสองห้าหกหก ลงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกหก นะครับ ด้วยนายประจวบนวลจันทร์อายุห้าสิบปี
อ่าโอเค
ใช่ใช่คุณพี่ไหมครับ ใช่คุณพี่ไหมมีบัตรไหมมีบัตรไหม นี่นะครับ ถูกคนนะครับประจวบนวลจันทร์นะครับผมฝากไว้
ทีมงานทพ่อและแต่สงขลาครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจกองปราบกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามนำหมายจับของศาลจังหวัดกระบี่เข้าจับกุมนายประจวบนวลจันทร์อายุห้าสิบปีได้ที่บริเวณบ่อเลี้ยงกุ้ง
กรณีมีหลักฐานอันสมควรว่านายประจวบนวลจันทร์เนี่ยได้หรือน่าจะได้กระทำความผิดอาญาซึ่งมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินสามปี
ในพื้นที่ตำบลปากแตรอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ได้ก่อเหตุใช้มีดพระ
ได้หรือน่าจะได้กระทำความผิดอาญาและมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนีเพราะฉะนั้นให้
ฟันคอนางคลาดรัตนานุกูลอายุห้าสิบแปดปีหรือว่าป้าสาวภรรยาเสียชีวิตเหตุเกิดในพื้นที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับและก็ขับรถกระบะ
จับกุมตัวนายประจวบนวลจันทร์นะครับก็คือคุณพี่เนี่ย ไปส่ง ครับไม่ไม่เขาเขาเป็นเป็นพฤติการอยู่แล้ว ไปส่งที่สถานีตำรวจภูธรคลองท่อมนะครับ
หนีมาที่บ่อกุ้งในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาซึ่งทำงานอยู่นะครับเพื่อตั้งหลักตั้งสติมันอะไรกันครับนี่ตอนนี้มีแต่เรื่องแรงๆทั้งนั้นเลยครับ
ภายในอายุความสิบปี นะครับผมก็แจ้งกับคุณพี่มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ จะแจ้งญาติสิทธิ์ที่จะพบทนายสิทธิ์ที่จะรับการรักษาเมื่อมีอาการเจ็บป่วย
และทางตำรวจกองปราบได้รับการประสานจากตำรวจสภ.
นะครับเข้าใจสิทธิ์ตรงนี้ไหมครับ
คลองท่อมจังหวัดกระบี่ให้ช่วยติดตามจับกุมงานนี้ไม่มีพลาดครับเข้าจับกุมโดยที่ไม่ได้ขัดขืนและก็ยอมจำนนแต่โดยดี
และยอมรับไหมว่าเป็นบุคคลคนเดียวกับ กับหมายจับนี้นะครับ ส่วนจะให้การยังไม่ได้นะเดี๋ยวไปทำบันทึกแล้วก็ก็ไปให้การกับพนักงานสอบสวนอีกทีนึง
แม่หนีไปไหนไม่ไปครับดันหนีมาสงขลาน่าจะยังไม่รู้ครับ
ผมได้ยืนยันคดีค่อยว่ากัน
ว่าที่นี่เจ้าที่เขาแรงจะคนในพื้นที่หรือหนีมาจากไหนขึ้นชื่อว่าตำรวจกองปราบจับได้หมดแล้วครับหลังจากถูกจับกุมนะครับก็นำตัวมาสอบสวนที่ศูนย์ประสานงานกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามจังหวัดสงขลานะครับและก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและจากการสอบถามนายประจวบก็ยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุใช้มีดพระ
นะครับ
ฟันคอภรรยากับมือจริงๆครับเพราะว่าโมโหที่เห็นภรรยานอนเปลือยกายท่อนบนคุยโทรศัพท์อยู่กับชายอื่นและก็ไม่ขอประกันตัวและถ้าเป็นไปได้นี่ก็อยากกลับไปขอขมาภรรยาเพราะว่าเคยอยู่กินกันมา ยี่สิบ กว่าปีครับสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกัน ไม่คิดว่าสุดท้ายจะจบแบบนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงเต็มๆกันเลยครับ
เปลือยท่อนหนึ่งอยู่ในที่ในบ้านน่ะ
ครับ
ดื่มเหล้ามาเสร็จมานอนอยู่แบบที่บ้านนอนคนละห้องไง
ครับ
คือตอนนั้นก็คือสะเทือนใจมากเลยใช่ไหมครับพี่
เยอะกว่าจะเตือนใจอีกจ้ะ
ครับ
เรารักเราเขาแค่ไหนครับพี่
ถ้าไม่รักไม่อยู่กันมานานจ้ะ
อืม อยู่กันมากี่ปีครับ
ยี่สิบสองปีจ้ะ
โอ้นานมากครับนานมาก
อยาก
ตื้อไปหมดนี่พูดอะไรไม่ถูกเลยนะ
อยากบอกอะไรเขาไหมครับ อยากพูดอะไรเขาไหมถ้าเขาฟังอยู่ครับ
ถ้าเขาฟังอยู่ทั้งลูกทั้งแฟน ขอโทษที่ผมได้ทำ ผิดไปแล้ว ผมจะรับใช้ ผมจะรับโทษ
ครับ ดี
อันนี้สมมุติถ้าญาติเขาอะอยากให้ญาติเขา อ่า ให้อภัยเราไหมครับพี่
ไม่ต้อง พี่อยากให้ญาติเขาให้อภัย
แล้วพี่อยากอยากไปขอขมาศพไหมครับ
ครับพี่
ถ้าเขาญาติเขาให้โอกาส
อยาก เพราะว่าเราอยู่กันมาเยอะตั้งญาติตั้งเคนั่นแหละตั้งญาติตั้งเพนั่นแหละ
ครับ
ก็คือบ้านใกล้เรือนเคียงกันหมดเลยครับ อยู่รอบ ๆ กันนั่นน่ะครับ
บ้านใกล้เรือนเคียงบ้านโหนงห่างไปนิดหนึ่ง
อ๋อ ปกติแฟนทำงานอะไรอะพี่ หรือว่าพี่
ปกติแฟนค้าขายเมื่อก่อนก็ค้าขายด้วยกัน
ครับ
แต่ช่วงหลังนี่ผมออกทำงานนอกเพราะผมต้องการผ่อนรถแฟนไม่ต้องทำอะไรแล้วที่บ้านผมสร้างบ้านไว้ให้แล้วก็ปลูกบ้านไว้ให้ซื้อที่ไว้ให้
ครับ ครับ
อืม เราเป็นคนดูแลทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ติดชื่อแฟนหมดทั้งบ้านทั้งที่ดิน
อืม
อ๋อ ก็คือถือว่าสร้างมาด้วยกันนะครับพี่
สร้างมาด้วยกันสร้างมาด้วยกัน
ตอนนั้นน่ะพี่เรา เราเหมือน ถือมีดถืออะไร
โอ้ไม่ได้ถืออะไร ไอ้คำพูดที่คำที่เป็นได้ที่ได้ได้ได้เกิด ปัญหาขึ้นมาในคำพูดมันด่าชอบด่าแฟนแฟนผมชอบด่าแม่
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ไม่ได้วางไว้ด้านข้างด้านอะไรนะแต่ว่ามันมันอยู่ด้านในมีดพามอยู่ด้านในเล่มหนึ่ง
ครับ ครับ
อยู่ข้างสอบอาหารแมว
ครับ
แล้วก็แฟนกำลังจะสตาร์ทสตาร์ทรถจะไปบ้านลูก
อืม
ครับ
เพราะเราทะเลาะกันพูดกันแล้ว
ครับ
แต่ว่า เขาด่าแม่ขึ้นมาแล้วก็ว่าอะไรก็จะ
อืม
ก็จะแทงแทงผม มีมีดใต้เบาะรถของเขาด้วย
อืม
ครับ
ทุกวันก็ยังมีแล้วก็ที่ก่อนจะเกิดได้ทะเลาะขึ้นมา
ครับ
ผมไปเจอเหตุการณ์ในที่นอนนอนไม่มีอะไรแล้วก็โตคุยกับผู้ชายอยู่
ครับ
อืม
ผู้ชายคนนี้ก็ยังมียังมีไอ ยังมี อะไรหลักฐานอยู่นะ
ครับ
แต่อยู่ในโทรศัพท์เขา
ครับ
อืม
นี่คือเป็นสาเหตุหลักที่เรา
ใช่ครับ แฟนพี่มีชู้
ครับ
อืม
เรื่องหนึ่ง
ครับ
ผู้หญิงถ้ามีชู้แล้วมันก็ต้องนอกใจสามีใช่ไหม
อืมครับเข้าใจ
ครับ
ฟังเสียงและดูสีหน้าพี่เขาก็ยังรักยังคล่องอยู่นะครับ และก็สำนึกผิดแต่ว่ามันพลาดไปแล้วเนี่ยครับย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้ว จบกันแค่นี้นะพี่นะ หลังจากที่ตำรวจกองปราบได้ทำบันทึกการจับกุมและก็สอบสวนเสร็จนะครับ ก็ได้ควบคุมตัวนายประจวบส่งกลับไปดำเนินคดีที่สภ.คลองท่อมจังหวัดกระบี่ทันทีในคืนนี้ครับ
บอกญาติบอกอะไรยังครับแจ้งแจ้งแล้วเนาะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไปเจอที่ที่คลองท่อมนะ เดี๋ยวเรื่องการจับก็พี่มีสิทธิ์ตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ